ค่ะ มีรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะคะ เป็น Chevrolet Sonic นะคะ เป็นรถเล็กน่าใช้นะคะ คันนี้ขายเงินสดนะคะ ขายไม่แพงอยู่ที่ 169,000 บาทนะคะ รถสภาพดีมากสวยมากน้องๆ คือแบบน้องๆใหม่น้องๆป้ายแดงเลยนะคะ ไมล์น้อยมากนะคะ ไมล์ 43,231 โลนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดู นี่นะคะ ไมล์น้อย ภายในสะอาดมาก รถเบาะไม่มีช้ำนะคะ ใช้นานๆ ใช้ทนๆ ใช้ยาวๆเลยนะคะ ไม่ต้องไปแต่งไปทำอะไรแล้วนะ เพราะว่าเนี่ยพร้อมใช้เลยค่ะ ล้อแม็ก เป็น 5 ประตูนะคะ ใครหารถเล็ก 5 ประตูอยู่ แนะนำคันนี้เลยนะคะ มีที่เก็บของ รถสวยนะคะ ใครหาอยู่อย่าช้าอย่าพลาดนะคะ มีเวลาแวะเข้ามาดูเนาะ เพราะว่ารถ สวยมาก และเป็นสีขาวเลยนะคะ ปี 13.14 นะคะ ใครสนใจลองแวะเข้ามาดูนะ ร้านอยู่ เส้นหนองลีเศรษฐกิจนะคะ เส้นที่จะไปบึงนะคะ ถ้ามาจากบ้านบึงก็อยู่ฝั่งเข้าตัวเมืองนะคะ เลยโรงเรียนสารศาสตร์มานิดนึง ถ้ามาไม่ถูกก็โทรถามทางได้นะคะ ที่เบอร์ 0874655665 นะคะ หรือ search ใน Google Map ก็ได้นะคะ ว่าสันติรถบ้านชลบุรีนะคะ เดี๋ยวพาชม เครื่องนะคะ ตัวเครื่องยนต์สวยมากนะคะ ไม่ดูน็อตนะคะน็อตไม่มีขยับเดี๋ยวจะส่องน็อตให้ดู น็อตไม่มีขยับไม่มีเก็บสีนะคะ เครื่องยนต์เสียงเงียบนะคะ ใครดูรถไม่เป็น มาซื้อรถที่นี่ไม่ต้องดูรถเป็นก็ได้นะคะ เดี๋ยวทางเรา แนะนำวิธีการดูรถให้นะคะ